โดรนขึ้นไปเรียบร้อยแล้วทุกคน ตอนนี้นะเกิดเรื่องราวยิ่งใหญ่นะคะ เกิดแผ่นดินไหวนะคะ ตรงสนามเด็กเล่นนะ มีคนแจ้งมาบอกว่าเฮ้ยเด็กๆอ่ะโดนกลืนกินไปด้วยนะ เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะแผ่นดินไหวแสดงว่ามันต้องมีปีศาจหรือว่าตัวอะไรที่มันทำให้แผ่นดินไหว เดี๋ยวเรารีบไปบินโดรนกันเลยทุกคน คือตอนนี้นะโดรนของพี่กูเซตไว้ตรงโอเคสนามเด็กเล่นเรียบร้อยโอเคไป เฮ้ยนี่ทุกคนมันยังแผ่นดินไหวอยู่เลยอะแผ่นดินไหวเนี่ยมันอยู่แค่จุดตรงนี้นะคะ ตรงสนามเด็กเล่นนะคะ แล้วเป็นสนามเด็กเล่นที่เด็กๆอะชอบเล่นมากเพราะเป็นสนามเด็กเล่นใหม่ เฮ้ยมันจะมีปีศาจอะไรในสนามเด็กเล่นล่ะเฮ้ยไปดูกัน <gasps> เจอเต็มๆนี่มัน Slider Eater Slider Eater สีเหลืองปีศาจสไลเดอร์มันโผล่มา หรือว่าแผ่นดินไหวทำให้มันโผล่มาทุกคน เฮ้ยน่ากลัวมากเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเอ้าเฮ้ยทำไมจู่ๆสัญญาณเราเป็นอย่างนี้ล่ะ เฮ้ยมันต้องเกิดเหตุการณ์เลวร้ายแน่เลยเดี๋ยวเราดูแป๊บนึง เฮ้ยมันกลับมาแล้วเฮ้ยอันนี้อะไรอะ จินอู จินอูปีศาจใน K-pop Demon Hunter นะคะเฮ้ยจินอูมาได้ยังไงอะจินอูมาสู้กับสัตว์ประหลาดแล้วตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะโอเคเดี๋ยวเราอะบินโดรนมุมสูงดูกันนะคะทุกคน คือตอนนี้นะพี่กุ๊กกุ๊กกำลังงงอยู่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะจินอูหายแล้วก็เหลือแต่ปีศาจมันเข้าไปในโม่งแล้วทุกคน ไม่ได้การละเราต้องตามมันโอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังตามไอ้ปีศาจส้วมนะคะเอ้ยไม่ใช่ปีศาจส้วมปีศาจสไลเดอร์แปว เฮ้ยมันกำลังเข้าไป ปีศาจส้วมสไลเดอร์สิ มันกำลังเข้าไปไหนอะ มันเป็นการผสมผสานระหว่างส้วมปีศาจแล้วก็สไลเดอร์ปีศาจเข้าด้วยกันเป็นปีศาจส้วมสไลเดอร์ทุกคนเฮ้ยมันกำลังเข้าไปไหนอะ <gasps> มันเข้าไปในห้องน้ำ เหม็นเลยนะเนี่ย เห็นแล้วเหม็นเลยอะ ทุกคนคือตอนนี้นะ มันเหม็นสุดๆไปเลยทุกคน กลิ่นขี้ฟองสบู่โตมากฟองสบู่เยอะมาก เฮ้ยมีฟองสบู่แบบนี้หมายความว่ายังไง เกิดอะไรขึ้นทุกคนเฮ้ย <gasps> ปีศาจมันโผล่มาด้านใน จินอูสู้กับปีศาจทุกคนจินอูสู้เขาจินอูสู้เขาจินอูสู้พิว คนตอนนี้นะจินอู ปีศาจของเรานะคะกำลังสู้กับปีศาจอีกตัวหนึ่งนะคะคือปีศาจสู้กับปีศาจปีศาจดีกับปีศาจร้ายเฮ้ยมันวาร์ปมาที่สนามเด็กเล่นว่ารูมี่ เฮ้ยรูมี่อ๋อรูมี่บอกว่าไม่สนใจกำลังต่อสู้กับไอปีศาจส้วมสไลเดอร์ที่มันตัวใหญ่กว่าตัวนางประมาณ10 ล้านเท่านะคะนางจะรอดไหมทุกคนช่วยเอาใจช่วยให้สู้ๆรูมี่สู้ๆด้วยนะไป รูมี่สู้ได้แล้วเหรอมันถึงหายไปเย้ อุ๊ยทุกคนสองคนนี้เก่งมากเลยเดี๋ยวเรามาสำรวจกันดีกว่านะคะว่า มันหายไปจริงหรือเปล่านะเฮ้ยด้านข้างนี้เป็นตึกร้างนะคะ เป็นตึกโอ้โหเป็นตึกแบบเคยเป็นตึกโรงเรียนเก่านะคะตรงนี้คือใหญ่อลังการมากเลยมีพ่อมดหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ตึกของพ่อมดนะ เฮ้ยแต่ว่าบรรยากาศโคตรหลอนเลยทุกคน เฮ้ยจากมุมสูง ส้วมปีศาจหนึ่งตัว โผล่มา หรือว่าเราต้องตามมันแล้วทุกคนไป เฮ้ยมันไปไหนอะ เฮ้ยทุกคนมันเข้าไปวาร์ปเข้าไปแล้วมันเข้าไปในตัวตึกอะทุกคนเดี๋ยวเราต้องดูแล้วแหละเพราะว่าในตึกนี้มันเป็นตึก พ่อมดนะ มันมีบ่อน้ำด้วยนะเฮ้ยตาได้ทุกคนเห็นตาสีม่วงไหมที่มันกระพริบขึ้นมาปุ๊บอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ได้การละไป เฮ้ยข้างในนี้มีรถดูดซ่วมด้วยนะทุกคน รถดูดซ่วมไป10 คันเลยอะที่มันอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ เฮ้ยมีท่อส่งส้วมคือที่นี่นะไม่มีทางส้วมตันเด็ดขาดเลยนะเป็นท่อส่งส้วมขนาดใหญ่นะคะคือถ้าระเบิดนี่คือขี้กระจายเลยนะโอ้ยมันมีการสั่นสะเทือนด้วยนะทุกคนมีการสั่นสะเทือนบัมบัมบูมบูม เฮ้ยทุกคนคือตอนนี้นะพี่กุ๊กกำลังงงเฮ้ยจู่ๆเราก็ว้ามา เหม็นแล้วเนี่ย เหม็นตลอดเวลาเลยทุกคนคือตอนนี้นะเราวาร์ปมาด้านในนี่มันคืออะไรเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนเฮ้ยมีเสียงน้ำไหลโซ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 เหมือนน้ำตกเฮ้ย <gasps> ด้านในนี้มันเป็น ที่ปล่อยน้ำทิ้งเฮ้ยส้วมกำลังเข้าไปใต้นี้ทุกคนสไลเดอร์ปีศาจเอ้ยส้วมปีศาจมันกำลังเข้าไปในนี้ หรือมันกำลังจะไปรวมตัวกับไอตัวปีศาจสไลเดอร์ไม่ได้การแล้วเรารีบออกไปดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายนะคะ ไปออกไปกันโหปราสาทนี้ปีศาจพ่อมดชัดๆเลยทุกคนพ่อมดเลยนะ เฮ้ย แต่ว่าไอตัวส้วมเมื่อกี้ไปหายไปไหนแล้ววะไอปีศาจส้วมอะแน่จริงมันก็โผล่มาดิ โอ้ยทุกคนเกิดการสั่นไหว 8.9 ลิตรนะที่เฮ้ยทุกคนส้วมนี่ก็สั่นนะส้วมเอาส้วมไม่สั่น ถ้าส้วมสั่นนี่คือขี้กระจายแน่นอนเฮ้ยทุกคนพี่กูว่าตอนนี้เฮ้ยมันโผล่มาแล้วนั่นไงมันมาล่อโดรนของเราจริงๆด้วยทุกคน เฮ้ย ทุกคนแล้วต้องปิดจมูกตลอดเวลานะเพราะมันเหม็น เฮ้ย เดี๋ยวนะมันหายไปไหนแล้ววะทุกคนไป ปีศาจส้วมเฮ้ยรูมิ โดนทำร้ายมาอยู่ในส้วม ไม่ทุกคนช่วยรูมิด้วยตอนนี้รูมิกำลังบาดเจ็บจินอูหายไปไหนทุกคนตอนนี้รูมิโดนต่อสู้ พี่กุ๊กรู้แล้วว่าทำไมไอ้ส้วมมันถึงดีใจมันล่อรูมิเข้าไปทำร้ายอยู่ในส้วมและนี่ก็คือสถานที่ข้างในนะคะที่มันกักตัวรูมิไว้ไอ้ส้วมปีศาจไอ้บ้าไอ้ ปีศาจยักษ์เฮ้ยเหม็นมาแต่ไกลและอุบาทมาก เฮ้ย ไฟแมบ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 แบบนี้ เฮ้ยปีศาจส้วมมันโผล่มาจากอีกมุมแล้วมันก็พูดไม่จ จริงทุกคนตอนนี้รูมิของเราไม่รอดแล้ว ช่วยเป็นกำลังใจให้รูมิในคลิปต่อไปด้วยนะคะ